ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนเรา และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ 10 สายพันธุ์แมวยอดนิยมในไทย แน่นอนนะคะสำหรับทาสแมวก็ต้องมีแมวที่ถูกใจอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าแต่ว่าแมวของพวกคุณจะติดอันดับยอดนิยมกันไหม ไปรับชมกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 แมวเบงกอลเป็นแมวที่มีลวดลายคล้ายลูกเสือดาวตัวน้อย คาดว่าจะเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวดาวกับแมวบ้านสายพันธุ์อียิปต์เชียมัว มีโครงสร้างคล้ายแมวป่า จุดเด่นของเจ้าเบงกอลเนี่ย มีลายที่ขนเป็นจุดเหมือนแมวป่า หรือว่าเป็นลายหินอ่อนนะคะ ถึงหน้าตาของน้องเบงกอลจะเหมือนแมวป่า แต่น้องนั้นไม่ได้ดุดันอย่างเช่นแมวป่านะคะ แถมยังเชื่องเป็นมิตรคล่องแคล่วปราดเปรียว มีนิสัยชอบวิ่งเล่นและปีนป่าย รับรองว่าเจ้าของที่เลี้ยงเจ้าเบงกอลนี้จะได้พบกับสัญชาตญาณแมวป่าอย่างชัดเจน ทาสแมวท่านใดที่อยากเสือน้อยไว้เลี้ยงดูเล่นสักตัว ก็ต้องจับจองเจ้าเบงกอลไว้ได้เลยนะคะ อันดับที่ 9 แมวสฟิงซ์ใช่แล้วค่ะ แมวสายพันธุ์หน้าโย้นย่นและตัวย่นนี้มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ หรือจะเรียกได้ว่าแมวไม่มีขน แต่ความจริงแล้วน้องสฟิงซ์มีขนนะคะ แต่ปกคลุมบางๆ เหมาะกับคนที่แพ้ขนแมว หรือไม่ชอบขนสัตว์ที่ติดเสื้อผ้ามากๆเลยล่ะค่ะ ต้นกำเนิดของน้องสฟิงซ์มาจากแคนาดา เจ้าแมวตัวนี้มาไกลเหมือนกันนะคะ ข้อควรระวังในการเลี้ยงสฟิงซ์นะคะ ภูมิต้านทานของน้องจะต่ำกว่าแมวทั่วไป ระวังเรื่องอุณหภูมิที่ร้อนเกินไป หรือว่าเย็นเกินไป อาจจะทำให้น้องสฟิงซ์นั้นป่วยและตายได้นะคะสำหรับทาสแมวแล้ว ถ้าจะเลี้ยงเจ้าสฟิงซ์ต้องมีเวลาให้มากๆนะคะ เพราะน้องจะติดเจ้าของมากๆเลย อันดับที่ 8 แมวเมนคูน เจ้าแมวน้อยเมนคูน เกิดจากการผสมพันธุ์แบบธรรมชาติ โดยข้ามสายพันธุ์ นับว่าเจ้าแมวเมนคูนเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ เมื่อเติบโตเต็มที่ เจ้าแมวเมนคูนจะมีน้ำหนักถึง 15 กิโลกรัมเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามีขนาดพอๆกับลูกสุนัขเลย จุดเด่นของเจ้าแมวเมนคูนจากกะโหลกใหญ่ หูตั้งตรง ใบหน้าเหมือนแมวป่า แต่มีขนที่หนาปุกปุย ขนแผงที่คอมองไปมองมาก็คล้ายๆกับน้องสิงโตเหมือนกันนะคะ เจ้าแมวเมนคูนเป็นแมวที่เรียบร้อยใจเย็นขี้อ้อน นับว่าเป็นแมวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 7 แมวบริติช ชอร์ตแฮร์ แมวสายพันธุ์นี้สืบเชื้อสายมาจากแมวโรมันที่มายังเกาะอังกฤษ อาจจะมีการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างแมวท้องถิ่นบนเกาะ ตอนหลังจึงกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนจะน่ารัก สายพันธุ์นี้ขาจะสั้น คอสั้น หูเล็ก อุ้งเท้ากลม หางหนา ดวงตากลม ขนหนาแต่สั้น จมูกสั้นนะคะ น้องบริติช ชอร์ตแฮร์เนี่ยนะคะ จะไม่ค่อยชอบให้อุ้งเท้าลอยเหนือพื้นสักเท่าไหร่ เพราะเวลาถูกอุ้มไปไหนมาไหน น้องจะรู้สึกว่าไม่สบายตัว ข้อควรระวังนะคะ ควบคุมน้ำหนักน้องด้วย ถ้าเกิดน้องหนักมากๆเกินไป โครงสร้างของน้องจะทำให้เกิดปัญหาของโรคกระดูกและข้อได้นะคะ อันดับที่ 6 แมวเอ็กโซติกแมวสายพันธุ์นี้ถูกผสมขึ้นในสหรัฐอเมริกา ผสมระหว่างเปอร์เซียกับอเมริกันขนสั้น เจ้าเอ็กโซติกเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับน้องเปอร์เซียเลยนะคะ แต่ช่วงคอและขาสั้นหนา เป็นแมวที่มีความเตี้ยล่ำ ขนปุกปุยกว่าน้องเปอร์เซีย เจ้าแมวน้อยเอ็กโซติกเนี่ยมีนิสัยสุขุม ไม่ค่อยหงุดหงิด ไม่ค่อยส่งเสียงร้อง นิสัยไม่ต่างจากเปอร์เซียเท่าไหร่นะคะ แต่จะนิ่งกว่าค่ะ อันดับที่ 5 แมวโคราชชื่อเรียกของน้องมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่นแมวสีสวาด แมวมาเรด แมวดอกเลา แมวสีเทา จะชื่ออะไรก็น่ารักเลยใช่ไหมล่ะคะ ต้นกำเนิดของน้องโคราชอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นแมวที่เด่นในเรื่องโชคลาภนะคะ ส่วนมากจะใช้น้องทำพิธีในการแห่ขอฝน หรือพิธีแห่นางแมวนั่นเอง ในตัวผู้หน้าผากจะมีรอยหยักนะคะ จุดเด่นของน้องคือสีขนของน้องที่ออกสีสวาดเทาเงิน ตอนเด็กๆจะตาสีฟ้า แต่พอโตขึ้นมาจะเหลืองหรือเขียวสดนะคะ นิสัยของเจ้าโคราชชอบสร้างอาณาจักรเป็นของตัวเอง บริเวณที่อยู่อาศัย น้องจะขี้ระแวงไม่ไว้ใจคน จะมีนิสัยคล้ายๆกับสิงโตนะคะสำหรับคนที่จะเลี้ยงเจ้าน้องโคราชเนี่ย ฝึกให้น้องฉี่ในกระบะด้วยนะคะ เพราะน้องจะสร้างอาณาจักรรอบบ้านเลยค่ะ อันดับที่ 4 แมววิเชียรมาศเจ้าแมววิเชียรมาศหรือแมวสยาม เป็นแมวไทยโบราณ เชื่อกันว่าเป็นแมวแห่งโชคลาภ ลักษณะเด่นของเจ้าเหมียววิเชียรมาศนี้มี 9 ตำแหน่งมงคลค่ะ ปลายเท้าทั้ง 4 ปลายหูทั้งสองข้างดำ หางดำ จมูกดำ อวัยวะเพศสีดำ และตาของน้องจะสีฟ้า ใบหูตั้งแหลม เจ้าวิเชียรมาศค่อนข้างฉลาดมากๆเลยนะคะ แต่น้องรักสันโดษ แต่ก็ไม่ชอบอยู่ลำพัง ติดคนเลี้ยงขี้อ้อน ประจบประแจงมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญถ้าไม่ฝึกให้น้องใช้กระบะทรายภายในบ้านนะคะ น้องจะชอบแอบถ่ายมุมอับของบ้าน โปรดระมัดระวังกันด้วยนะคะ อันดับที่ 3 แมวสก๊อตติชโฟลด์ต้นกำเนิดของน้องมาจากสกอตแลนด์ มีลักษณะที่หูพับด้านหน้าหรือด้านหลัง ใบหน้าคล้ายนกฮูกหรือนาก ตัวผู้จะมีหัวกลมโตกว่าตัวเมีย หูของลูกแมวจะเริ่มพับในช่วง 2-3 อาทิตย์ เจ้าน้องสกอตติชโฟลด์เนี่ยสามารถปรับตัวเข้ากับตัวอื่นๆได้ง่าย ๆเลยนะคะ สามารถไปเลี้ยงปนกับสายพันธุ์อื่นได้เลย แต่จะมีปัญหาเรื่องการได้ยินนิดนึง ซึ่งเป็นความปกติทางพันธุกรรม ถึงยังไงก็ยังน่ารักอยู่ดีใช่ไหมล่ะคะ อันดับที่ 2 อเมริกันช็อตแฮร์ แมวสายพันธุ์อเมริกันสืบเชื้อสายมาจากฝั่งยุโรป และแพร่มายังอเมริกา จัดเป็นแมวขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ โครงสร้างแข็งแรงอกใหญ่ขาใหญ่ เป็นแมวขนสั้นที่ขนหนาแต่เป็นเงา รูปแบบของขนมีถึง 80 แบบกันเลยทีเดียว ส่วนมากจะมีสีขาว น้ำตาล เทา ปะปนกันไป ตารูปไข่ ปากสั้น หูตั้ง สายพันธุ์นี้ฉลาดและสนใจทุกเรื่องรอบตัว รักความสนุกสนาน เป็นนักล่าสูง มีสัญชาตญาณเป็นนักล่าสูง การเลี้ยงไม่ควรให้อ้วนเกินไปนะคะ จะส่งผลต่อโรคหัวใจของน้องได้ แต่แมวสายพันธุ์นี้ขึ้นชื่อในเรื่องอายุยืนอยู่แล้วค่ะ สุขภาพน้องอาจจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อันดับที่ 1 แมวเปอร์เซีย ถิ่นกำเนิดของน้องเปอร์เซียจะอยู่แถบเปอร์เซียหรืออิหร่านนะคะ ถูกนำไปเลี้ยงในประเทศต่างๆ ในยุโรปอเมริกา เป็นแมวสายพันธุ์แรกที่ถูกนำเข้ามาในไทย ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องและขนยาวปุกปุย สีสันมีให้เลือกหลากหลาย เป็นที่น่าสนใจของทาสทั้งหลาย หัวน้องและใบหน้ากลมมีจมูกที่หัก หน้าผากโหนก แก้มแน่น ตากลมโต การดูแลควรดูแลเรื่องขนเป็นพิเศษนะคะ เพราะขนของน้องค่อนข้างจะยาวหมั่นทำความสะอาดเรื่อยๆ ถ้าไม่เช่นนั้นจะเป็นสังกะตังนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปประมาณไหน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ